สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยสังเกต และก็แทบจะน้อยครั้งต่อวันที่เราไม่เคยสังเกตเลย และก็ไม่เคยรู้เลยจริงๆว่ามีความหมายกับชีวิตของเราอย่างไร นั่นก็คือ ลมหายใจ ลมหายใจคือชีวิตเรา ปลาขาดน้ำไม่ได้ฉันใด มนุษย์ก็ขาดลมหายใจไม่ได้ฉันนั้น ชีวิตเราคือลมหายใจ ชีวิตเราได้เดินคู่ลมหายใจ ตั้งแต่แรกที่เกิดมาจนบัดนี้ และทุกเสี้ยววินาทีแห่งการมีชีวิตอยู่ ยังต้องการเพื่อนเดินทางอย่างเช่นเธอ เมื่อแต่ก่อนเราเคยคิดนึกเบื่อโลกมาหลายครั้ง คิดอยากจากลมหายใจเพื่อนคู่ชีพ แต่บัดนี้ได้แสงธรรมจากพระพุทธเจ้า ชี้นำทางให้เบิกบานสบายจิต จึงหวงแหนลมหายใจเพื่อนเดินทาง ขอน้อมจิตเปิดใจกว้างต้อนรับเธอ เปรมปรีอ้าแขนรับโอบอุ้มไว้ เป็นกำลังพลังงานชั่วกาลนาน ลมหายใจช่วยหล่อเลี้ยงเรือนร่างอยู่ใช้กรรม แม้สังขารเป็นภาระอันหนักหน่วง ก็ยินดีเข้าแบกรับเต็มกำลัง เพราะมีร่างจึงมีเพื่อนคือ ลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าเชื่อมต่อกับเบื้องบน ลมหายใจเป็นประตูอย่างเดียวชนิดเดียวที่เชื่อมต่อกับพุทธะ เชื่อมต่อกับลม และก็เชื่อมต่อกับวิญญาณของเรา ตั้งสติระลึกรู้ตามลมเถิด ที่พัดเข้าและพัดออกจากร่างเรา ให้ตามรู้ทั้งตามเห็นจิตจดจ่อ แฝงเป็นหนึ่งทุกขณะชีพ เรายังสติไซตั้งไว้ที่ปลายจมูก ลมจะเข้าเราก็รู้ตามกันไป ตามไปจนรู้ว่าเพื่อนดับหาย สลายไปที่ปอด เราถ่ายเทเปลี่ยนและปรากฏเกิดขึ้นใหม่เป็นลมเสีย เราก็รู้ตามลมเกิดผายออกมา เพื่อนเราเกิดแล้วก็ดับเป็นเช่นนี้ สลับเปลี่ยนไปยั่งยืนและจีรัง เป็นสภาพตกเป็นทุกข์ไม่คงทน ดับสลายไม่เป็นร่างแลตัวตน จึงไม่ยึดและไม่หลงปล่อยวางได้ แต่ก็ยังยินดีคบลมหายใจ เพราะจะได้พึ่งพาอาศัยเมื่อจิตว่าง สติพักอยู่กับเพื่อนคือลมหายใจ ตั้งสถิตไม่หนีหายไปอื่นไกล คู่กันไปรักกันไว้กว่าจะตาย ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีคู่ชีวิตแห่งการกำเนิดมาจนปัจจุบัน เมื่อเจริญสติตั้งมั่นฐานใดๆแล้ว ยามว่างอยู่เฉยๆ อารมณ์สบายๆ ไม่มีอะไรเป็นจุดเด่นในชีวิต ขณะปัจจุบันก็ให้ตั้งสติจับลมหายใจ ฝึกใหม่ๆอาจจะจับไม่ได้ตามไม่ทัน เหมือนเด็กวิ่งเล่นซ่อนหากัน เราก็หายใจหยาบๆไว้ จะได้มีความรู้สึกกาย ลมหายใจมีอยู่ ก็ตั้งลงณที่นั้นคือปลายจมูก แล้วเกาะลมเข้าไป จนรู้ที่เกิดที่ดับ สุดท้ายใจเราก็จะค่อยๆสงบลง นิ่งดิ่งไปกับลมหายใจ และอาศัยลมหายใจสร้างนิมิต เจริญจนได้รูปฌานสืบต่อไป แนวการนี้การฝึกฝนเรียกว่าอานาปานสติ คือการรู้ลมหายใจของตัวเราเอง สำหรับนักเรียนที่เข้าไปสู่นามกาย รู้จักญาณบารมีหรือเทวดาประจำตัวแล้ว เราไปถึงนามกายแล้ว ที่เหลือก็เพิ่มเติมด้วยการซักฟอกตนเองให้รู้จักลมหายใจ เดินสติ และเดินปัญญา โดยฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์ และมีการขนาบฝึกฝน สอบสภาวะ การตื่นรู้ของดวงวิญญาณก็จะแจ้งขึ้นตามลำดับ พุทธะคือรู้และผู้ตื่น ใจนั้นดังพระพุทธจึงตื่นรู้ตาม รู้ทั่วปัจจุบันทั่วพร้อมในตน ใจนั้นคือความรู้สึกนึกคิดทั้งปวง อาการแห่งใจเป็นพฤติกรรมแสดงออกของใจ โดยแสดงผ่านฐานเวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ จิตความนึกคิด ธรรมอารมณ์ของใจ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เข้าประกบใจ แล้วระบายออกสู่กาย พฤติกรรมแสดงออกของกายล้วนมาจากใจ ดังนั้นจะทำอะไรจงหัดดูใจก่อนทุกครั้ง แล้วจึงกระทำลงไป ก็จะได้สติยับยั้งชั่งใจ จะควรทำหรือไม่ควรทำ โดยมีศีลเป็นบรรทัดฐาน ฝึกหัดอย่างนี้บ่อยๆ ก็จะมีศีลในห้วงลึกแห่งจิตใจ เป็นการสร้างสติตั้งมั่นในใจตน สติจะเกิดขึ้นได้ใช้งานได้ดีก็เพราะ เมื่อได้ฝึกสติปัฏฐานตามรู้อย่างละเอียดกับกายนครที่มีประตูชั้นนอก คือตาหูจมูกลิ้น กายด้วยการระลึกได้ รู้ชัดทั่วพร้อมแล้ว สติจะหยุดอยู่ในจุดเดียว รู้แจ้งเห็นจริงกับอาการของใจด้วยปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นที่ใจเราคือรู้ รู้ในที่นี้เป็นความรู้สึกสำนึกที่ตัวเราเอง ร่างกายเป็นที่อิงอาศัยของจิตใจ อาการความรู้สึกทั้งปวงที่เกิดกับกายล้วนมาจากใจ ความรู้สึกทุกข์ทั้งปวงที่แท้ก็เกิดกับใจ ทันทีที่ใจเกิดความรู้สึกนึกคิดด้วยตัวรู้ที่ฝึกมาจากกายนคร รู้นี้จึงเป็นสติเข้ารวมรู้ตามความเห็นความนึกคิด สติอย่างกับเหยี่ยวบินลอยตัวเหนือความนึกคิด แม้ว่าใจจะคิดฟุ้งซ่านหรือเตลิดซ้ายทีขวาที สติยังคงตามรู้ตามเห็นได้อย่างไม่ลดละ เวทนาความรู้สึกเกิดตรงไหน ก็ให้ตั้งรู้แห่งสติตรงที่นั้น เช่น รู้สึกเจ็บแผล ป่วยกาย ดีใจ เสียใจก็จงเพ่งที่นั่น เพ่งเวทนาใหม่ๆ จะมีอาการเจ็บแสบปวดร้าวยิ่งขึ้น แต่เมื่อควบคุมจิตไม่หนีไปอื่น จิตดิ่งเป็นหนึ่ง ต่อสู้กับความเจ็บปวดนั้น จนรู้สึกที่เกิดที่ดับแห่งเวทนานั้น สติก็จะชนะเวทนาได้ เพราะรู้ว่าเวทนานั้นเป็นเพียงอาการปรุงแต่งของใจเท่านั้น จิตความนึกคิดเกิดความฟุ้งซ่านไม่สงบนิ่ง ให้ตั้งความรู้แห่งสติลงที่นั้น ใหม่ๆจะรู้สึกคิดมากยิ่งกว่าเก่า แต่เมื่อเราเพ่งพินิจจิตที่ดิ้นรนกระสับกระส่าย อย่างกระชั้นชิดอย่างกล้าหาญ จนรู้ที่เกิดที่ดับแห่งความนึกคิดนั้น สติก็จะรู้เท่าทันปัจจุบันของจิต และสามารถค้นหาสาเหตุแห่งความไม่สงบของจิต รู้ว่าอาการไม่สงบ สักแต่เป็นอาการเกิดดับของการปรุงแต่ง สืบต่อไปของใจเท่านั้น ธรรมารมณ์เรื่องราวที่เข้าประกบใจ ให้ตั้งความรู้แห่งสติลงที่ธรรมารมณ์ ใหม่ๆสติจะถูกอารมณ์ดึงดูดไว้ ไม่สามารถมองเห็นอารมณ์โดยแท้ แต่เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาก็จะเกิดความรู้ว่า ธรรมารมณ์เพียงแค่เป็นอารมณ์ที่ตา หูจมูกลิ้นกายใจ กระทบกับ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ จึงเกิดอารมณ์จากสัญญาความทรงจำ ที่แท้อารมณ์เหล่านี้ก็ไม่เที่ยง เป็นเพียงเกิดขึ้นจากการปรุงแต่งของใจที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น สติเป็นส่วนหนึ่งของใจที่ฝึกดีแล้ว ที่มีอานุภาพทรงพลัง ระลึกรู้เท่าทันปัจจุบันธรรม สติจึงสว่างเด่นอยู่เหนือรูปนาม มองเห็นกิเลสอันเกิดจากอวิชชา ตัณหา อุปทาน กรรมนั้นเป็นเครื่องห่อหุ้มใจ ปรุงแต่งให้เกิดกิเลส สติรู้เท่าทันปัจจุบันทุกเมื่อ ใจเราจึงหยุดการแสวงหา ใจเราจึงหยุดการยึดมั่น ถือมั่น ใจที่กล้าต่อสู้ ผจญชนะใจตนเอง เป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ใจนั้นจึงปราโมทย์ร่าเริงบันเทิงในธรรม ใจที่ฝึกได้สงบแล้ว ย่อมผุดผ่องใจสะอาดทุกขณะปัจจุบัน เป็นสภาวะใจที่หยุดแล้วรวมเป็นหนึ่ง สัจธรรมความจริงย่อมปรากฏให้เห็นทุกเมื่อ การที่เราได้ถูกให้ปัญญา ไม่ว่าจะจากการฟังจากครูผู้ชี้แนะ หากตัวเราเองไม่ได้รู้สึก เราจะไม่สามารถรู้เห็นปัญญานั้น ให้แจ้งสว่างเข้ามาสู่หัวใจและดวงวิญญาณของเราได้ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เราสามารถสอบอารมณ์ของตัวเราเองด้วยพลังจิตได้ ว่าวันหนึ่งเรานิ่งมองความคิด หรือวันหนึ่งเรามีความฟุ้งซ่านผิดเพี้ยนบิดเบือนใดๆ เราสามารถสอบสภาวะอารมณ์ของตัวเราเองได้ในขณะฝึกฝนในแต่ละวัน บางวันสติกับกายพอจะตามกันทัน พลังจิตก็เกิดการคึกคะนอง วันใดสติกับกาย อินทรีย์ห้าพละห้าตามกันไม่ทัน วันนั้นจิตใจก็หดหู่ ห่อเหี่ยว แถมยังปรุงแต่งไปต่างๆนานาว่า คนนั้นทำให้เป็นแบบนี้ คนนี้ทำให้เป็นเช่นนั้น พลังงานเป็นแบบนั้น คลื่นเป็นแบบนี้ อันที่จริง อินทรีย์ห้าพละห้าของเราในแต่ละวัน มันควบม้า วิ่งตามกันไม่ทัน จึงเกิดการคึกคะนองบ้าง หดหู่บ้าง ตามสภาวะการปรุงแต่ง หากเรามีสติทั่วพร้อมแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรยืนก็รู้ตัวพูดอะไรก็รู้ตัวรู้สึกตัวในทุกๆขณะจิตฟังคำสอนก็เข้าใจ เห็นทุกข์ก็รู้จักทุกข์เห็นสุขก็รู้จักสุขเราสามารถเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้แยกแยะประเภทด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาของตัวเราเองได้ เมื่อนั้นเราก็จะเห็นความก้าวหน้าในการฝึกฝนหัวใจและจิตวิญญาณของตัวเราเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ เป็นพลังใจให้กับนักฝึกฝนทุกๆคนในทุกๆกิริยาของจิต การที่ตัวของเราเองกายเนื้อได้รู้จักวิญญาณของตัวเรา ได้รู้จักนามรูปเราจะได้เห็นสัดส่วนการแบ่งชั้นอย่างชัดเจนว่านี่คือส่วนของกายนี่คือส่วนของจิตแล้วตัวเราเองที่เป็นร่างเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้แล้วก็เห็นตัวโง่ของเราปรากฏ เห็นตัวไม่รู้อวิชชาต่างๆในสังขารของเราปรากฏเราก็สามารถเป็นครูที่ดีในการสอบตนเองให้สามารถก้าวหน้าในการฝึกฝนได้ ขอทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ครูจะผลิตคลิปดีทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะฟังมาถึงคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนโปรดใส่คำว่าเราจะพัฒนาจิตกันดีกว่าค่ะ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ นักศึกษาที่มีโอกาสได้กู้ญาณบารมีกับครูได้รู้จักกายในกายทิพย์กายแสงแล้ว นำตัวนี้ไปฝึกฝนและปฏิบัติแล้วจะทำให้เราเห็นว่าอะไรเหรอที่เรายังขาดอยู่ แล้วอะไรเหรอที่เราควรจะแก้ไขปรับปรุงเรายังมีเวลา ในขณะที่กายเนื้อ ยังอยู่ในอายุไข แต่หากกายเนื้อนี้ไม่มีแล้วดวงวิญญาณต่อให้รู้แสนรู้ขนาดไหนก็ไม่มีโอกาสได้ฝึกฝนค่ะอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตเพราะพรุ่งนี้กับชาติหน้า เราไม่เคยรู้เลยนะว่าสิ่งไหนมันจะมาก่อนกันเจริญสุขเจริญธรรมค่ะขอให้ทุกท่านบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น